สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ วันนี้เดินทางมาไกลพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ก็ถามกันเขามาหลาย นะครับปู่โนนสวรรค์ นะครับ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาปู่ตั้งแต่ตองวดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับงวดที่ผ่านมา อ่ามาสิบหน่วยปู่ถือว่าเดินดีถือว่าแม่นพี่น้องนะครับมาทุกงวดนะครับผมสูตรสิบหน่วย นะครับงวดที่ผ่านมาศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับศูนย์ กับมาหลักหน่วยสองกับมาหลักสิบ นะครับสองมาหลักสิบล่างสองไปหลักหน่วยบน นะครับอ่าถ้าจับกับวนมานำกันเลยพี่น้องสองศูนย์ นะครับปูให้ต้องงวดแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาชุดสามตัวห้าสองเก้า นะครับถ้าตัดกับมาห้าสองนะครับท่านผู้ชม อ่าถ้าตัดชุดสามตัวชุดเด่นชุดเน้น นะปูให้ต้องงวดนะครับผมแอบ มือนี้ไม่ให้ปูเน้นย้ำให้โค้งสุดท้ายนะครับพามาเบิ่งเลขถูกน้ำท่านผู้ชมปูว่าเลขถูกได้แล้ว นะครับ เอา เอฟ ซี ก็รอนะครับชุดดับพี่น้อง นะครับเพิ่งหลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่งหลุดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วงวดที่ผ่านมาหัวตะหลุดหลุดอยู่ครับ ปูกระยำว่า ปีหนึ่งหลุดอยู่เทียหนึ่งสองเทียนะครับอ่าดับตามสูตร นะครับอ่าแต่ว่ากันลงให้ เอฟ ซี คือเก่านะครับปูกระยำเสมอนะครับถ้าผู้ใดมักได้ชุดดับหาไปได้พี่น้องมาได้ทุกตัว นะครับปูว่าได้ว่าดับสนิทปูว่ามีโอกาสมาได้ นะครับเอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันท่านผู้ชม มาหอดช่วงบ่ายๆนะครับอ่าปูว่าอยู่ช่วงบ่ายๆพี่น้องก็เลยมาช่วงนี้นะครับอ่าปูว่าอยู่ช่วงบ่ายๆเด้อถ้ามามาช่วงบ่ายๆเข้าไปชมเข้าไปฟังน้ำกันนะครับ กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่ะเจริญพร
นะครับวันนี้พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับพาเดินทางมาไกลอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับมาหาปู่โนนสวรรค์ มาหาปู่ตั้งแต่ตองวดแล้วพี่น้อง นะครับย้ำ เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้เพิ่นอยากให้มาหาปู่ไม่ให้ปู่เน้นย้ำให้เอาเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อน นะครับ สูตรสิบหน่วยปู่ถือว่าแม่นพี่น้องนะครับมาทุกงวดนะครับสูตรสิบหน่วย นะครับศูนย์ หนึ่ง สองงวดที่ผ่านมานะครับศูนย์กับมาหลักหน่วยล่างสองกับมาหลักสิบล่างมานำกันเนาะปูเนาะ อ่า สองกับไปหลักหน่วยบนพร้อมพี่น้องนี่ สองนี้มา มาหลักสิบหลักสิบล่างหลักหน่วยบนศูนย์กับมาหลักหน่วยล่างท่านผู้ชม นี่ ปูจับให้ห้าสองเก้า นะครับ ตัดเอาถ้าตัดมาหาสองอยู่ อ่า ดับเบิลยู งวดงวดที่ผ่านมาสองห้าห้าสอง ดับเบิลยู ได้พี่น้องเด้อปีหนึ่งจะดับอยู่งวดสองงวดบ่ปู ดับเบิลยู
แม่น
อ่า
งวดนี้มันมันก็จะมาเลขดับแล้วงวดนี้ก็ได้
แม่นบ่ปูบ่าวเฒ่าก็คิดไว้อยู่ที่พี่น้อง
อืม
นะครับอ่างวดที่ผ่านมาดับไม่อยู่นะครับท่านผู้ชม ดับเบิลยู ได้นี่สองห้า ดับเบิลยู นะครับท่านผู้ชมเอานะครับ
เพราะว่า
อันนี้ปู
มันมาเลขบ่าวเฒ่าเลย
นี่บอกปู
อืมอย่างเงี้ย
อ่าท่านผู้ชมเอาโอ้พี่น้องนี่
เลขบ่าวเฒ่ากันเห็นโอ้ล้นแล้ว
อืมร้องโอ้เลยพี่น้อง
เออ
โอ้
มันมันเข้านะ
เออ
โอ้อีหลี
อันนั่นดินะ
เห็นชัดป่ะท่านผู้ชม
อ่า
อืม
โอ้
สามห้าศูนย์ศูนย์ห้าสาม
แม่น
ปูเลยว่าเลขดับปูสามหาสามปูเลยว่าจะดับปูอีกงวดนี้บ่ปู
ป๊าด
แม่น
อืมจังว่าเอท่านผู้ชม
มาเข้าคักแท้ทีนี้
อ่านี่พี่น้องอืมเห็นชัดป่ะอืมเอาให้ เอฟ ซี เห็นชัดๆเด้อปูเด้อนี่อืมคือบ่ค่อยชัดล่ะพี่น้องอืมนี่เอานะท่านผู้ชมอืม
อืม
สามห้าศูนย์ศูนย์ห้าสามเนาะปูเนาะ
แม่น
อ่าเลขถูกเด้อพี่น้องเด้อปูเลยว่าจะดับเบิลยูงวดนี้ <laughs>
อ่า
ปูวายุบ่าวเฒ่ามาถ้าเห็นบ่าวเฒ่าจะอ่าจะลจะถูกใจได้ว่าสันปูว่า
จะห้องโอ้เลยเตะปูว่าห้องอีหลีเนาะค่ะ
เออ นะครับ
ป๊าดเนาะ
เอาเดี๋ยวจะบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์ห้าสามสามห้าศูนย์
แม่น
ปูจะไล่จากล่างไปบนปูเลขถูก
มันได้ทั้งสองอย่าง
สามห้าศูนย์มาปู
แม่น
ศูนย์ห้าสามก็ได้นะปูเนาะ
แม่น
อืม
เพราะมัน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 มาเข้าซุมันปล่อยไปแล้วเด้
อ่านี่ท่านผู้ชมเอ้า
แม่นบ่
เอาเข่าเทิงกันเลขคำนวณเนาะ
เออตรง
เข้าหมดเลย
เข้ากันเลย
กันตัวพี่น้องเอาท่านผู้ชม
อืม
นะครับสุดไอ้ที่ปูเขียนใบยูป่ะครับใบที่ปูเขียน
เมื่อได้เอาออกมา
เอามาเป็นอย่างเบิ้งในเบาเถาเขียนใบเด้อพี่น้องเด้อ
มันอยู่ในนี่ละ
อ่ะนี่อยู่ในนี่แหละพี่น้อง
อันนี้มันเข้าสามศูนย์ห้าศูนย์นี่
ครับ อ่า
เมื่อศูนย์ห้าสาม
ครับปู
ศูนย์
อืม
สามศูนย์
อืมเอาท่านผู้ชมปู่โนนสวรรค์นะครับสิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จะปัวคันดับบ่อยู่ก็คือสามห้าห้าสามไง
ครับผมอ่านะครับมาสิบหน่วยได้พี่น้องได้อสิบหน่วยปูนะครับผู้ใดหาตัวติดมาใส่เลยนี่จังว่าเบ้าเท่าคิดว่าสามกับห้าจะมานำกันอีกปูอ่าเพราะว่างวดที่แล้วนี่
เออ
สองกับศูนย์มานำกัน
มันมาสองงวดแล้วเด้
อ่าอ่างวดเก้าศูนย์กับมานำกันมันบ่ปู
แม่น
อืม
สองศูนย์บ่
สอง สองศูนย์มานำกัน
มานำกัน
อ่า
งวดก่อนก็มาศูนย์เก้านี่
อ่า
ค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชมนี่สิบหน่วยสามสี่ห้า
งวดนี้ห้ากับสามนี่จะบ่มานำกันบ่ซั่นเด้
อ่า นะครับเลขติดศูนย์
คันดับ คันดับดับบ่อยู่ก็คือดับห้าสามสามห้านี่
ห้าสามสามห้าปยูโนปู
แม่น
ศูนย์สี่หกเจ็ดเลขติดครับถ้าวิ่งวิ่งศูนย์ปูว่า
อืม
โอ้แต่ว่าสามศูนย์กับห้าศูนย์นี่ตรงกันเลยเนาะปูเนาะ
แม่น
อ่า นะครับสามตัวเจ็ดสามศูนย์ตัวเน้นพี่น้องตัวเดียวได้พี่น้องเจ็ดสามศูนย์ศูนย์สามเจ็ดคือตัวเดียว
อืม
นะเพราะว่าปูจับให้มีสามศูนย์ สามหก สามเจ็ดวงกลมที่สามศูนย์กับสามเจ็ดตัวเน้นปู
มันก็มาพอดีเด้จะจุดธูปก็มาพอดี
อ่า ลักหาปูจับให้ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้า นะครับห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้าอ่า เก้านี่ก็มาจาก เลขติดเนาะปูเนาะ
แม่น
ปูบ่ได้เอาเก้ามาให้ปูเอาแค่สี่ตัว นะครับอืม เอานี่ครับ เลขดับเห็นบ่พี่น้องปูว่าจะดับบ่อยู่คือสามห้าห้าสามพี่น้อง อ่า เพราะว่า ในชุดนี้พี่น้อง ห้าเจ็ดปูบ่จับเพราะว่าติดดับห้าแปดก็บ่ได้จับได้จับห้าเก้าให้
แม่น
นะครับ ผู้ใดมักชุดดับติดไว้ได้ได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นดับตามสูตรนะครับ มาได้พี่น้องปูบริวาดับสนิทนะครับครึ่งงวดที่แล้วนี่สองห้าห้าสองเห็นป่ะครับมาได้นะครับอันนี้ปูให้ ให้ตามสูตรนะครับปูว่างวดนี้บ่แน่อาจจะมาตัวดับอาจจะมาสามห้าห้าสาม เอ่อมาได้นะปูเนาะ
มาได้
ถ้ามักตรงเลขชอบเลขฝันเขาพี่น้องหาไปเลยนะครับปูบริวาดับสนิทได้พี่น้องเด้อมาได้ให้ตามสูตร นะครับเอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนเลขทูปให้ท่านผู้ชม เอานะครับท่านผู้ชม
เออ
เลขทูปปู่นนสวรรค์
มีอยู่ คันมันสิมาที่ ท้ายรถบ่าวเฒ่า
ห้าศูนย์บ่ปู
เออห้าศูนย์กับห้าห้าเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าถ้ามันจะมาได้นี่
อันนี้จุดเมื่อไรปูเลขทูปเนี่ย
นี่ วันพระใหญ่เด้
จุดวันพระที่ผ่านมาวันพระใหญ่ได้พี่น้องเด้อ
พระใหญ่
นะครับเอาท่านผู้ชมเลขทูป ศูนย์ห้าสามมาปูใส่เบาเท่าเบิ้งนะครับผม
แม่น
อ่า นะครับ
ศูนย์ห้าสามเนาะ
ตัวใดละปู
มันเข้าอัน
ครับ
นั้นเลย
อ่า ศูนย์ห้าสามห้า สามห้าศูนย์นะท่านผู้ชมเด้อ อ่านี่พี่น้อง อ่าศูนย์ห้าสาม นะครับ สามห้าศูนย์ศูนย์ห้าสามก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
นี่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อ่า แล้วแต่ผู้ผู้จะไล่จากล่างไปบนหรือบนมาล่าง
แล้วแต่อันเลขเลขหกคู่แล้วนะ
อ่า นะครับ
อยู่ในสามตัวนี่แหละ เลขหกประตูก็ได้
กับ กับตัวน้ำน้ำปูเนาะ
แมน
อ่าสามห้าสามศูนย์ห้าศูนย์นะครับกับตัวด้วยปูว่าถ้า ดับเบิลยู ก็คือดับสามห้าห้าสามด้วยพี่น้อง ดับเบิลยู ปูว่างวดนี้ถ้า ดับเบิลยู อ่า
กันดับอยู่กับสามศูนย์ศูนย์สามห้าศูนย์ศูนย์ห้าแค่นี้
อ่า ถ้าสามหา W ก็จะมากคือสามศูนย์กับห้าศูนย์เท่านั้น
แมน
อ่ากลับตัวด้วยได้พี่น้องเด้อนี่ นะครับตรงกับชุดที่อ่า ปูให้หาสามศูนย์กับห้าศูนย์พี่น้อง นะครับแต่ว่าเลขทูปตรงกับความฝันเบาเถาเลย
อืม
เบาเถาผันฝันได้อ่า ห้า ศูนย์สาม
แม่น
ค่ะ
อืม เบาเถาฝันได้ห้าศูนย์สาม
นี่จึงว่ากันมาเถามาเห็นสิห้องโอ้ย
เออเอานี่พี่น้องนะครับ เน้นคักๆตัวใดปู
นี่ก็คือคือสามศูนย์คือเก่านั่นล่ะ
สามศูนย์คือเก่าอันนี้ปูให้ตั้งแต่ตองหวดได้อพี่น้องได้อมาหาปูตั้งแต่ตองหวดพี่น้อง
แม่น
นะครับอืมผู้ใด
แต่ว่ามาหาศูนย์กับสามศูนย์คือเก่า
นี่ พ่อบ่าวเฒ่าคิดว่านี่สิบหน่วยปูจะมาสามกับหามานำกันพี่น้อง นะครับ สิบหน่วยมาได้สิบหน่วยพี่น้องอย่าลืมเด้อนะครับมาสู่งวดพี่น้องสิบหน่วยมาได้สิบหน่วยสามตัวของปูนี่สามสี่ห้างวดที่แล้วศูนย์หนึ่งสองมาทั้งสองมาทั้งศูนย์ อ่าสองศูนย์มานำกันพร้อมสองกับมาสิบหน่วยล่างไปหน่วยบนพร้อม นะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับนี่ปูเน้นให้ก็คือสามศูนย์ผู้ใดมักเลขทูบกันนี่ครับสามห้าศูนย์ศูนย์ห้าสาม สามห้าสามศูนย์ห้าศูนย์นะครับปูว่าถ้าตัว W ก็คือสามหา นะครับแต่ว่าชุดนี้ปูเน้นให้สามศูนย์กับสามเจ็ดนะครับ เลขวิ่งวิ่งศูนย์นะครับสามตัวเจ็ดสามศูนย์ตัวเน้นศูนย์สามเจ็ดตัวรอง ราคามีหาศูนย์หาหกหาเก้าพี่น้องกับโบแน่ได้อาจจะมาหาเก้าเลขประจำเบ้าเท่าก็ได้ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ เป็นแนวทางได้พี่น้องนะครับถ้ามักถ้าชอบนะครับผม ถูกใจตรงใจเฮาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับ ชุดสามตัวเฮาก็หาไว้เพื่อได้เลขท้ายรางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่หาได้โชคใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณนะปู่โนนสวรรค์พี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม เอาให้โชคให้มาเด้อนะครับสาธุครับปู่
หาหาลอตเตอรี่ไว้โลด
ครับสาธุครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ